เคฮะทุกคนฮะ วันนี้ผมมีเรื่องอะไรจะมาบอกทุกคนฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปที่ก่อนดีดนิ้วปุ๊บโอเค โหมดอันนี้ฮะก็คือโหมดง่ายฮะ ก็จะไม่มี monster เลยฮะ ก็คือโหมดแบบ easy ฮะอันนี้ก็คือโหมดแบบ normal ฮะ โอเคฮะ อันนี้ก็คือระดับเริ่ม อันนี้ก็คือระดับเริ่มยากขึ้นมานิดนึงแล้วนะฮะ ก็คือมันจะตีเร็วขึ้นนะฮะ โอเคฮะ จะไประดับ hard เลยดีฟ่าฮะ คือโหมดทุกตัวเนี่ย แมงมุมมันจะตีทีละหนึ่งหัวใจใช่ไหมฮะ มันจะตีทีละหนึ่งหัวใจใช่ไหมฮะ แต่ไม่ฮะ นี่คือแมงมุมโหมด hard ครับเดี๋ยวให้เลือดมันเต็มก่อนฮะ โอเคฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแมงมุม hard จริงฮะ มันลดทีละสองหัวใจครึ่งฮะ โคตรเก่งฮะทุกคนฮะ คือแบบโหมด hard อะหมาป่าก็ตีแรงขึ้นนะ นี่ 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 คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยากขึ้นอะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยากขึ้นนะฮะทุกคนฮะ แต่ถ้าเราปิด monster monster มันก็จะไม่เกิดนะฮะ ก็คือว่าเป็นการปิด monster ไม่ก็ดีดนิ้วเหมือนธานอสแหละฮะ มึงไม่ได้เอาชีวิตรอดมึงแค่เจ็บนะ โอเคฮะ ก็จบเพียงแค่นี้ฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆฮะ ว่าวิธีปิด monster เป็นไง โหมด hard โหมดอะไรฮะ ก็โหมด hard โหมดอะไรก็แค่นี้แล้วกันฮะ โอเค